เช้านี้เราจะมาแหล่งวัฒนธรรมชุมชน บ้านพิพิธภัณฑ์ไทดำชมรมไทดำ ล้านลองอำเภอ Chiang Khan ค่ะ
ต้องแบบนั้นนะ
<laughs> กรุณาถอดรองเท้าขึ้นเลย รอบๆพิพิธภัณฑ์นะคะ บรรยากาศ ดีมาก บรรยากาศท้องนา ตอนเช้า เคลื่อนทำบุญหน่อย สนับสนุน ทำบุญผู้สูงอายุทำบุญผู้สูงอายุค่ะที่นี่ฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ทำบุญเข้าไป
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำฟรี
<laughs> ห้องน้ำฟรีเหรอคะ
ดูห้องน้ำไทดำสวยมากเลย
เหรอคะอ๋อสะอาด
สะอาด
ห้องน้ำฟรี
No, Sweden is uh, expensive. One
มีกิจกรรม
one uh, Sweden.
นี่เด็กๆ ขี่ โอ้ นี่ก็จะมี ของจำหน่ายนะคะ รอบๆบริเวณ มีพวกเครื่องหวาย ของกิน ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะอ่าเด็กๆเขาขี่เขาหน้าเขาอะไรนะแบบนี้เขาเรียกอะไรนะคะ เขาเรียกอะไร เรียกอะไรคะ โยกเยกเนาะ ไม้โขกเคกอืมเก่งจังเลย ไม้โขกเคก ชมข้างบนนะคะ ถอดรองเท้าหน่อย นี่เป็นเรือนที่พักอาศัยนะคะ ก็ตกแต่ง นี่อยู่บนอาคารบนเรือนและถ่ายลงไป
เด็กๆ เด็กน้อยอยู่ไหนบ่เด็ก
นี่อีกเรือนหนึ่งนะ ห้องผีมด ผีมดรูม ก็เป็น เครื่องจัดสารและเครื่องใช้ไม้สอย ห้องนี้สำหรับห้องสำหรับลูกผู้หญิง ก็จะมีเครื่อง ทอปั่นได้ ผู้ก่อตั้ง ดอกเตอร์เพชรตะบอง ไพศาล มีการแสดงด้วยค่ะ จะลำ จะลำจะลำ ไอ้นี่มัน
ต้องมีหางขา ต้องฝานโกโหด นกกดตาแดง บ่แพ้ตกบ่ สีสองตาโก ก็ลงบ่จือ บ่ตือบ่ ไว้รวมกัน ผู้สาวมือสิ่ง ไม่ชอบ มาก่อน ผู้สาวบ้านนี้ไปถึงกองสวงตกลงมาตาเหลืองเอ๋ยตกลงมาหน้าเราจะเอาไว้หลวงตัว แม่ที่หนึ่งหน้าเป็นน้องน้องแม่ที่สองหน้าเป็นน้องน้องแม่ที่สามหน้าเป็นแม่ที่สี่หน้าเป็นแม่ที่ห้าหน้าเป็นแม่ที่หกยกเขาแกน แกนเดาเดาแกน สาวนี่ก็เป็นเจ้าเอียวจะให้รู้สิ่งสาวปะน้ำเขาสู่สาวปะน้ำเจ้าเอเกียเจ้าเอจีจ้าเจ้าสู่ดาวสุโขสุดาวสุโข ว่าไปว่าไป เราสู่หีมันติดเจีย เราสู่อ้ายมันติดเจียเอ็มเจียเอ็มไปหูทั้งซ้ายเจียอ้ายไม่หูทั้งขวาเจียอ้ายมันหาแขนแขนมันหาแขนแขนว้าว ว้าว ว่าไป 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 ไป ขา ว่าไป ไปขาเอาขามากินมายิบมาบัง ขอเป็นดังเรื่องไม่ได้ ประจันไม่ได้ผู้สาวสงหลานจ้า ไม่ห่มแต่สี จูกองเมืองไม่ห่มแต่เหลืองจูกองบาทไม่กลมที่ไหล บ่าวที่สูงสู่บ่าวที่สูง สวยเอ๋ยสวยเอ๋ยสวยอย่างนี้มีผัวเสียเถอะเอาไว้เลยเถอะตัวบางตัวเมืองแทนทางหลวงขอหน้าเอ่ยแต่ แดงตื่นแดงมาสู่มันอยากเป็นผู้ไอ้บ่าวสุดแกนบ่าวสุดแกนจ้า
ไปอยู่แดนไหนก็ให้ร่วมจิตร่วมใจมาสังโรคพระไตรเสร็จแล้วจึงจะคืนเอาน้องละจงอย่าลืม นารีคงจะลืมเมืองฟ้า จากกันตั้งแต่ครานั้นมาน้องนางให้สัญญาว่าจะเกิดร่วมกัน รักกันยังไม่ทันถึงปีพวกสาวน้อยนารีคงจะกลายเป็นอื่นถ้าไม่รักให้ส่งจดหมายกลับคืน ถ้าไม่รักให้ส่งจดหมายกลับคืนถ้าแต่รักคนอื่นระวังตัวไว้ให้ดี นารีนารีนาลำเป็นกรรมละของน้องเสียแล้วก้มหน้าน้ำตาไหลเปลาะ ก้มหน้าน้ำตาไหลเปลาะสงสารเจ้าง้อกับแม่รถจิจนา พ่อตาให้ไปหาเนื้อ
น่ารักอ่ะ
หาเนื้อกระทั่งหาปลาหามาได้ก็ไม่ว่าดีพอตาไล่หนีไปอยู่ใกล้นา โอ้นาลีดอกรักหัวอกจะหักมาไหลรินไหลนองคู่สองกำลังราชงาม คู่สามกำลังราชโค้ง คู่รักเก่าเราเข้ามาแทรกซ้อนคู่ไหนรำก่อนให้ถอยลงถอยลงคู่ไหนรำก่อนให้ถอยลงถอยลง ว่าวว่าวละที่ฉันเคยเล่น ลมพัดเย็นที่ฉันเคยเล่นว่าว สาวน้อยมาลอยเคียงดาวกองเชียร์ติดสาวเหมือนนังว่าวติดลมกองเชียร์ติด กัน ไม่เคยเก่งไม่เคยสู้หวยแต่ทองแต่ทองเธอความสุขให้เธอได้ หากพลาดจงขออภัย หากพลาดจงขออภัยโปรดจงเห็นใจเพื่อไหมแดงเลย คำจึง รำวงคงจะบอกจงคงพวกท่านได้มา กราบขออภัยด้วยนะยกมือวันทาคนอยู่ทั่วไป ที่ไรน่าเป็นคน